สวัสดีครับผม สวัสดีพี่นาที่รักตกปลาทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็จะเป็นวันเสาร์ที่16นะครับผม วันนี้ก็มาพบกับช่องลุงใหญ่ชาแนลนะครับผมลุงใหญ่ก็จะพานามาตก ปลาหน้าดินที่คลองส่งน้ำนะครับผม วันนี้อากาศก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนไม่รู้ว่า จะได้ตัวหรือเปล่านะครับผมเอาว่าปลาวันนี้ปลาลอยนะครับผม ปลาลอยขึ้นเต็มเลยครับผม ดูหมายนะครับผมวันนี้ก็หมายก็จะแคบๆหน่อยนะครับผม หมายก็จะประมาณนี้นะครับ คอยลุ้นคอยติดตาม ให้กำลังใจลุงใหญ่ด้วยนะครับผมตอนนี้ก็ลงเบ็ดไปเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม4 คัน คัน6 ฟุตเหมือนเดิมนะครับผม เหยื่อก็จะเป็นเหยื่อ หมักน้ำลูกยอนะครับผม ครับผมไปลุ้นด้วยกันนะครับผม วันนี้ก็6:30แล้วครับ ปลานิลครับผมแต้มแรกมาแล้วครับผม7 โมงเช้าแล้วครับผม นิลครับผม แล้วก็8 โมงกว่าแล้วครับผม ปลาก็ไม่ค่อยเข้าครับผมน้ำไหลแล้วก็ ปลาก็ลอยวันนี้ครับผม แต้มที่3ครับผม วันนี้ค่อนข้างจะเงียบครับผม จะใช้ปลาเค็มครับผม วันนี้ปลาเงียบ ผมปลาเค็มครับผมตอนนี้ก็10 โมงแล้วครับผม นี่ก็ไซส์กำลังงามครับผม ผมไซส์กำลังงามครับผม ครับผม ตอนนี้เวลาก็11 โมงแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ลม ผัก ตบ ผักบุ้งลอยเต็มตอนนี้ก็ ว่าจะลงเบ็ดแค่2 คันพอครับผม ขยะเยอะ จะลุ้นอีกสักพักครับผมจะได้ตัวอีกสักกี่ตัวครับผม ปลาก็ไม่ค่อยเข้านะครับผมแต่ตัวเล็กๆผักก็เยอะผักตบผัก มีทั้งผักบุ้งขยะใต้น้ำก็เยอะครับผมวันนี้ก็ ตอนนี้ก็ 11:30แล้วครับผม อันนี้ก็เก็บเบ็ด เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมไม่ไหวครับผม ผักลอยเยอะครับผม เพราะว่ามันลมย้อนกลับมาแล้วก็ ผักมันก็วนไปเวียนมา ปลาก็ไม่ได้หรอกครับผม ได้ประมาณ 6-7 ตัวนี่แหละปลาก็มีแต่ตัวเล็กๆครับผม แล้วก็ เป็นกำลังใจให้ลุงใหญ่ด้วยนะครับผม ช่วยกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับผมวันนี้ ไม่หมานะครับผลงานครับผม ที่ ได้ปลาเค็ม 6-7 ตัวเลยเหรอครับผม วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม ไม่หมานะครับผม เดี๋ยวไว้ติดตามชมคลิปหน้านะครับผม วันนี้ก็คงจะพอแค่นี้นะครับผมไม่ไหวแล้วครับผม นี่ก็ขอลาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ